ซื้อแอร์นอกจากความเย็นต้องไฮเทคด้วย บอกเลยใครซื้อรุ่นนี้มาเชื่อมต่อมือถือกันดีกว่า รุ่นที่ผมบอกก็คือ
ว่า
T Pro Premium หลายคนมีปัญหาเชื่อมต่อ Wi-Fi หลายคนมีปัญหาเชื่อมต่อกับแอป
หลาย
คลิปนี้ไปกดเพิ่มเลย ให้เพื่อนๆ กดปุ่ม Eco หก ครั้งนะ กดเสร็จแล้วมันจะดันติดๆส่วน Wi-Fi ให้ใช้ สองจุดสี่ นะจ๊ะ คลิปนี้ผมทำกับ iPhone ให้ดูเลย เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็สามารถแปลงมือถือของเราเป็นรีโมทได้เลย และยังไม่พอนะ
นี้เตือนก่อนนะ แอร์ที่จะต้องเอามาใช้จะต้องเป็นตัวที่รองรับ Wi-Fi อย่างเช่นตัว T-Pro ตัว Face In เนาะตัว New Elite เริ่มต้นไม่ได้ ในส่วนของ Wi-Fi ต้องเลือกเป็น สองจุดสี่
นี่ให้ดูเลยว่าเป็น T Pro เผื่อใครกลับมาบ้านเหนื่อยๆอยู่ไกลๆก็สั่งเปิดก่อนเลย นอกจากนี้ภายในแอปยังสามารถเช็คค่าไฟได้ด้วยนะ จะได้รู้ค่าไฟล่วงหน้า
สำหรับใครที่ใช้ แอร์ TCL เนาะเชื่อมต่อได้ไม่ได้ยังไง อันนี้พิมพ์มาด้วย เออเนาะจริงๆ Android iOS ใช้งานได้หมดนะ แอปเขารองรับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ